ครับวันนี้อยู่กับผมกันอีกแล้ววันนี้เราก็จะมายิงคน <laughs> สร้างห้องนะครับนี่ห้องที่ผมสร้างไว้เองโอเคนะครับ โอ้โห เราก็จะมายิงคน นับเป็น EP 1กันเลยดีกว่านะครับ part นี้ โอเคเดี๋ยวจะ lag หน่อยนะครับ พอเพิ่งได้เล่นวันนี้ <laughs> มันจะ lag แล้วงั้นแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวตัดคลิปก่อน ก็มากันแล้วโอเค <laughs> เมื่อกี้ lag โอ้ยขนาดตอนนี้ยังโอ้โห เนี่ยเพิ่งเข้าเกมเนี่ยโอ้ย lag มากเลยตอนนี้ lag ขอโทษเดี๋ยว ก่อนนั่งพักสักนิดนึง โอเคน่าจะหาย lag แล้วมั้ง โอเคนะครับเรา จะมายิง part นี้เป็นนับเป็น part แรกกันเลยดีกว่านะครับ เราจะทำแบบนี้ เรื่อยๆเลยนะครับสร้างห้องเล่นนะตลอดเลย
Double kill.
โอเคนะครับ มา ใครก็อยากเข้ามาเล่นก็เข้ามาได้กันนะครับ <laughs> ถ้าหาเจอ
Double kill.
โอเคนะ
Triple kill.
มา นี่ยิง
Quadra kill.
ยิง
Pentakill.
ไม่เห็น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 เฮ้ย เอามีปัญหาละเฮ้ย โอ้โหแหลกมากเลยตอนนี้โคตรอันตราย แหลกขอโทษโอ้ยแหลกจริงๆโหยของตาแหลกก็ขออภัยด้วยนะครับผม วันนี้อัดหลายครั้งแล้วแหละแต่มันก็ยังแหลกอยู่ก็ช่วยไม่ได้นะทนดูไปก่อนแต่สักพักคงจะหายเด็กแล้วนะ โอเคมา ยิง โอ้โห นี่ปืนเกรียน ปืนเกรียนที่สุดในสามโลก โอเคนี่นัดเดียวก็เหลือเฟือแล้ว เดี๋ยวขอย้ายไอ้นี่ขึ้นไปก่อนดีกว่า โอเคมา นี่ย นี่กว่าจะได้อ่านนะโอ้ เราหลายเรื่องนะเราต้องเคลียร์หลายเรื่อง โอเค พอดีไม่ใช่เคลียร์อะไรหรอก <laughs> ไปแอบเล่นเกมอื่นอยู่ โอเคมา โอเคมา นี่ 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 โอเค นี่ โอ้ยตายเว้ย โอเคโอเคมา จัดมาจัดมา จัดมาเอ็กช็อต เป็นไง นี่น้องหมาสายโหดอ่ะโอ้โห น้องหมาสายโหด <laughs> นัดหนึ่งก็ยังอุตส่าห์ยิงนะ ใส่กระสุนนะว่าถ้าเป็นดำยิงบอสเนี่ยใส่ทีเดียวเต็มนะกระสุนอ่ะ <laughs> โคตรเกรียนอ่ะปืนเนี้ย ดูดูโอ้โหดูโอ้ยสุดยอดไหมล่ะปืนนี้ โอ้นั่นนั่นดู ยิงยิงนะโอ้โหเสียงอะไรก็ โอเค ใกล้จะจบกันละ โอเคมา ยิงโอ้ไม่ตาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยคนเทพมา ตายช็อต อันเราก็ part นี้เอาไว้จบกันแค่นี้นะครับหากชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับบาย